กระซิกกระซิกกระซิกตั้งแต่ตายมาก็ไม่เคยได้กินเปียกอีกเลย
เจ้าแมวเป็ดทำไมเจ้าถึงตายล่ะ
เออคนเราตายเมื่อถูกฆ่า
นี่เจ้าพูดบ้าอะไรวะเนี่ยนี่ข้าคือยมบาลนะแกอย่ามากวนตีนข้าสิ
ท่านยมครับคือว่าผมหนาวเหลือเกินโปรดเมตตาผมด้วยครับท่านยม
อ้าวขอมาท่านยมจัดให้เพราะว่าท่านยมคิดเนื้อเรื่องไม่ออก
ฮะขอบคุณท่านยมที่สมองตื้อตอนนี้ผมก็กลายเป็นแมวเป็ดที่มีกางเกงใส่แล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับแมวที่มีชื่อว่าลาเจลันพาสลันพวกมันมากันไม่หยุดเลยตัวนี้จะเจาะทะลุทะลวงโล่และก็ barrier ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีแหนมตุ้มจิ๋วตัวนี้จะไม่โดน surge โจมตีแบบ area ส่วนล่างสองนั้นจะตัดความสามารถเกี่ยวกับ surge ทิ้งไปส่วนล่างหนึ่งนั้นตีแบบเดียวกระจอกงอกง่ายรายงานจักรพรรดินีสามศูนย์หนึ่งมันจะต้องเจอตัวอาคุอย่างแน่นอนด่านแบบนี้นี่คือเจอตัวอาคุนะตอนนี้จะพยายามแทงเพื่อรับตีนไว้ก่อนแล้วเอาตัวตีขี้ออกไปโอ้โหคือเดาถูกนะว่าเจอตัวอาคุแต่ว่าเดาผิดว่าจะไม่เจอตัวเหล็กไปเลยเจ้าแมวเป็ด
มีคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้พี่ด้วยนุชพี่เลยมีกางเกงใส่สะบัดหนึ่งทีเป็นไงนุชไอ้เจ้าพวกอาคุทั้งหลายแกจงโดนพลังเส้นขนสีดำสะบัดโล่แตกไปซะ
เอ่อทำไมแกไม่เรียกผมวะ
ก็มันเป็นเส้นขนที่อยู่บนหัวนุชดูสิเส้นขนนี้ทั้งหยิกทั้งดำไออีเจอย่าขวางกู บังซีนกูจังเลยอีเจนี่
นีโอไปหนึ่งทีไปแคสลี่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวถ้าเอาตัวตบ critical มาเนี่ยชนะไปนานแล้วเนี่ยลาเจลันพาสลันตัวนี้จะมี surge ด้วยแคสลี่ knockback เร็วๆหน่อยเร็วๆเร็วๆแคสลี่อีกตัวหนึ่งก็น่าจะชนะแล้วหรือไม่ก็ให้ไซเบอร์แคทเนี่ย เป็นคนตีป้อมเว้ย
ฮิปโปแกคิดเหรอว่าเลก้าอย่างพวกข้าน่ะจะพ่ายแพ้ให้กับเป็ดผมดำ
โอเคแคสลี่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนีโอไปอีกหนึ่งทีจะชนะหรือยังวะเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
เจอกำแพงฮิปโปเลก้าเข้าไปดันไม่ขึ้นเลยล่ะสิ
นั่นสินะดันไม่ขึ้นเลยนีโอไปหนึ่งทีแคสลี่เพิ่มอีกหนึ่งตัวนีโอไปหนึ่งทีขอร้องแหละชนะเถอะไม่ไหวแล้ว
ให้นุชพี่มาแล้วบอกเลยทุกปัญหานะขี้คายแน่นอนเมื่อมีพี่แมวเป็ดใส่กางเกงหัวดำอยู่
สุดยอดไปเลยครับพี่แมวเป็ดนีโอไปหนึ่งทีเหมือนว่าผมจะโดนดันแล้วนะครับพี่พี่ครับช่วยหน่อยครับสะบัดผมแรงๆครับพี่เจมิตามะมาเพิ่มแคลลี่สามสี่ตัวนี้ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอนีโอไปหนึ่งทีมาหลอกปะหนึ่ง damage หนึ่ง damage อีกหนึ่ง damage อีกหนึ่ง damage อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง damage หนึ่งจุกๆไปดิ แล้วทำไมแคทลี่มันไม่ผลักตัวเหล็กไปหลังป้อมวะเนี่ยแคทลี่นี่เธอติดอะไรเธอโกรธอะไรเราหรือเปล่าทำไมเธออยู่แค่ตรงนี้บาล็อกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว นีโอไปนี่ผมจะต้องนั่งตีกับมันเป็นชั่วโมงเลยเหรอวะเนี่ย
ให้มนุษย์ช้าเกินไปแล้วนะมนุษย์
กระซิกกระซิกกระซิกเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นทรงผมสีดำของพี่แมวเปรตแล้วอะ แคสลี่มาเมื่อไหร่ฮิปโปจะตายไม่ไหวแล้วนะถ้าแบบนี้หมายความว่าผมจะต้องตีมันไปแบบเป็นพันเป็นหมื่นทีหรือเปล่ากว่าฮิปโปสีเทาจะตายเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนดูเซิร์กอะก็คิดดูแล้วกันว่าผมติดอยู่นานไหมอะจะออกก็เสียดายพลังงานไอเราก็งกซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เฮ้ยนุชพี่ว่ามันจะนานไปแล้วนะนุช
ไอตัวถือป้ายมารอบสอง
โอ้ยนุชพี่ไม่เคยเจอใครช้าเท่านุชมาก่อนเลยนุชนุชคือความล้มเหลวของมวลมนุษยชาติอะนุช
มันคือความผิดของฮิปโปฉันก็แค่เกมเมอร์ที่ผ่านทางมา เฮ้ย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 ได้ตบบ้าแล้วเว้ยเมื่อกี้เห็นเปล่าเหมือนแบบเห็นแสงสว่างในความมืดอะเมื่อกี้จิตใจผมกลับมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลยเลือดป้อมฝั่งมันเหลือแค่หกแสนแล้วเว้ยเออมันต้องอย่างงี้ดิความพยายามไม่เคยทรยศเราจริงๆเลยแต่ความพยายามทำให้กูเหนื่อยทำไมกูไม่ตัดใจออกไปแล้วเริ่มต้นใหม่วะเนี่ยเออไซเบอร์แคทได้ตีบ้านหรือเปล่าวะน่าจะเป็นไซเบอร์แคทนะไม่ไซเบอร์แคทก็แคสลี่ขอแค่แบบได้สกิดป้อมก็ยังดีไปเจมิตามะมาเร็ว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 เหลือแสนสามแล้วแสนหนึ่งหนึ่งแสนเออแปดหมื่นนีโอไปหนึ่งทีหกหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วทีเดียวทีเดียวอุ้ยแปดร้อยมึงเหลือทำไมแปดร้อยทีเดียวนีโอไปหนึ่งทีเย้ โอ้ เป็นด่านที่โคตรนานตอนนี้เราอยู่กันในดาวเดเนบกับ map ซอมบี้ระบาดเป่าตุงหนึ่งทีซึ่งด่านนี้มันจะมีเงื่อนไขซึ่งมันจะปล่อยแมวได้น้อยเว้ยดังนั้นการปล่อยแมวแต่ละตัวเนี่ยจะต้องคิดแล้วคิดอีก ปล่อยพี่หมีป่ะดีมากนะ พี่หมีตบทีเดียวถึงกับชำระล้างซอมบี้กันเลยทีเดียว ใจเย็นๆห่านมาละเอ้าซากุระฆ่าไปซะละแล้วก็ไปเลยเจ้าแมวเป็ดหัวตั้ง เจมิตามะป่ะโอเคเจอปลาหลอดไฟเหรอวะเนี่ยงานหยาบแน่นอนนะ
ป้าป้าฉันจะตีเซิร์กใส่เก
เจอเทวดาคอรัสซัดด้วยต้องพยายามปล่อยพี่หมีซอมบี้ไปเยอะๆบาหลอกไปอีกหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์ปลาไปได้แต่ว่าเดี๋ยวปลาก็คืนชีพนั่นไง
ป้าป้าเราน่ะแข็งแกร่ง
ไอ้เจ้าปลาตัวนี้นี่มันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินคืนชีพได้แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์ปลาไปได้ด่านนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ได้มาสามหมื่นตอนนี้กลับมาที่ด่าน Uncanny เว้ยซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่มีชื่อว่าความอดทนจะมีชัยฮัลโหลนี่ผมมาถูกด่านหรือเปล่าวะเนี่ยอือหือแล้วเจอปลาหยุดเวลาแล้วก็เจอตัว warp ด้วยไปแคนแคนไปเลยแคนแคนมันจะไม่โดน warp เว้ยแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยโดนกระจุยกระจายบาย ไหนบอกว่าความอดทนจะมีชัยความอดทนของผมน่ะมันหน่อมน้ำเกินไปถ้าเรียกหาความอดทนแล้วก็ได้ผมเอาเฮดิสกับแมวกระดองมาเพื่อที่ตัวผมนั้นจะได้อดทนปล่อยเฮดิสปา มาละปีศาจยึกยักษ์ โอเค แล้วก็จะเริ่มปล่อยแมวตัวอื่นได้เว้ยปล่อยแคนแคนไป ใจเย็นๆเอาสิอยากจะวับก็วับไปแมวกระดองไปนีโอไปหนึ่งทีไปแคสลี่ไปฮัลโหลปลาตัวนั้นมันจะหยุดเวลานี่หว่า โอ้โห ปล่อยเจมิตามะมาป้าป้าฉันจะหยุดเวลาแกอยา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 กส่วนพวกข้านั้นจะส่งแกไปต่างโลกจนกว่าแกจะกำจัดจอมมารได้แกถึงจะ warp กลับมาที่โลกนี้แมวฉัน warp กลับมาเต็มเลย แสดงว่าแมวฉันเนี่ยไปทำความดีที่ต่างโลกมาเยอะเลย ด้วยแต้มบุญที่ฉันมีในตอนนี้เฮ้ยแต้มบุญของแมวมึงดิเอาก็กูเป็นคนเลี้ยงแมวแปลว่าแต้มบุญทั้งหมดจะต้องถูกโอนมาให้ฉันป้าป้าตะกะอะไรมึงวะเนี่ยนีโอไปหนึ่งทีน่าจะชนะแล้ว หรือเปล่านะแต่ว่าโดนหยุดเวลาเยอะเหลือเกินมีซากุระไม่โดนหยุดเวลา แล้วก็ปล่อยไปเลยเฮดิส ตูนตูนบ้านาลูกพี่ปลาของเราตายไปซะแล้ว ตุนยังเราอาเหือได้มาสองแสนแปดเรือหนึ่งลำไกลไปบอกตรงๆว่าไม่เข้าใจชื่อด่านเมื่อผมไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ผมก็จะอัพเพียงแค่เป๋าตุงโอ้โหเจอตัวเหล็กอ้าวจังหวะนี้ก็เข้าทางแคตตาซอรัสสินึกเดี๋ยวพี่จะตบขี้ให้มันหัวโยกเลยนึกตั้งแต่ที่พี่แมวเป็ดเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้แชมพูสระผมเนี่ยทรงผมพี่แมวเป็ดก็ชี้ตั้งดำสลวยสวยเก๋ได้ค่าโฆษณามาเท่าไหร่ครับพี่ บันบันบ้าดาไอแมวเป้าได้ข่าวว่าเขาจ้างแกไปเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ บันบันยังค่ารับไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยู่ดีกินดีหรอกนะเขาแค่แบบแค่เลี้ยงแค่ลาบมึงเป็นแค่แมวเป้าทำไมได้กินลาบไม่ไหวซะมั้งบันบันตบหนักจังวะ นี่ผมก็ลืมไปได้ยังไงว่าฝั่งมันมีจระเข้คิ ตัวผมนี่มันช่างไม่ให้ความสำคัญกับจระเข้เลยแคตตาซอรัสรัวๆก่อนที่จะแพ้เจมิตามาแล้วกันเอาไป slow ดีมากที่มีแคสลี่คอย knockback ไม่นะโดนตบบ้านอยู่เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้แพ้เฉยเลยบอสเลือดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ปั๊บไปฝุ่นไปนีโอไปหนึ่งทีตามไปด้วยแคสลี่แล้วก็ปล่อยแคนแคนไป แมวกระดองไป บานบานไอ้เจ้าแมวเป้าออกมาเดี๋ยวนี้นะทำไมแกได้กินลาบฮะ ฉันก็แค่ได้กินลาบเองนะ เฮ้ยเป็นแค่แมวเป้าได้กินลาบ บันบันที่ดูดีอย่างข้าทำไมไม่มีคนจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์วะเนี่ย โอ้ my god นี่ผมจะแพ้เหรอวะเนี่ย ไม่นะ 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 ไม่ ไม่ ไม่ทำไมแบบมันขี้ไม่ทันนีโอไปหนึ่งทีไต้ฝุ่นไป แมวกระดองไป ใส่ตัวขี้มาสองตัวนี่มันก็ยังไม่เพียงพอเหรอวะเนี่ย แคสลี่มา เร็วๆครับแคสลี่ โอเค ปล่อยเฮดิสมาได้แล้ว ปล่อยเฮดิสได้เมื่อไหร่ก็ค่อนข้างสบายใจเว้ย ต้องยอมรับเลยว่าเฮดิสเนี่ยเป็นตัวที่เลือดเยอะ นะแล้วเรียบร้อยนะ เคลียร์บันบันแสนกระจอกไปได้ เดี๋ยวฉันจะให้พวกแกได้กินลาบนะเจ้าแมวเป้า เอ๊ะ แมวกินลาบได้เหรอ มันเป็นอาหารคนนะ ไตน้องจะพังไหมอะกลัวน้องตายจังเลย เค มึงอย่าเพิ่งห่วงน้องแมวเลยห่วงพวกกูก่อนจะสูญพันธุ์แล้วเนี่ย ได้มาสามแสนสาบคนสาบ เออ นี่ผมงงชื่อด่านจริงนะเนี่ย โอ้โห แพ้แน่เลย ซอมบี้มุดดิน แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว โอ้โห เกมไวเหลือเกิน ปล่อยแมวตัวแทงไปก่อนเลย ให้ซอมบี้มุดดิน เรียบร้อย ซอมบี้มุดดินแล้วก็ไปเลยพี่หมีกาโฮกยังสวยนะ นั่นเป็นไงเราพี่หมีเคลียร์ไปสองที แล้วนี่ผมจะใส่พี่หมีกาโฮกมาทำไมวะเนี่ย ถ้าซอมบี้มาแค่ชุดเดียว เฮดิสแตกไปแล้วนีโอไปหนึ่งที เฮดิสมาอีกหนึ่งรอบ โอเค เรียบร้อยได้ตบบ้านแล้ว ได้ขนนกได้สามแสนแปด เคลียร์เรียบร้อย